รับซื้อสูงสุด เหรียญละ 1,000 เสี้ยวทองแดง แบบหนา สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทุกคนทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญ ป.ปลาศึกษาแบงค์ เหรียญโบราณ FC ฮะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ป.ปลาจะมาประกาศรับซื้อเหรียญสมัยรัชกาลที่ 4 ก็ที่จริงมีข้อมูลเนี่ยมากกว่านี้แต่ว่าป.ปลาไม่มีเหรียญตัวอย่างก็เอากันคลิปละ ชนิดราคา คลิปละเหรียญก็พอใน FC เนาะคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปอ่ะ จากก่อนหน้านี้ FC ฮะคลิปวิดีโอที่ผ่านมาป.ปลาประกาศรับซื้อไปใช่ไหมก็เป็นเหรียญอัด เนื้อดีบุกอ่ะเนี่ยที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปคลิปที่แล้วใช่ไหมเป็นเหรียญชนิดราคาอัดที่ป.ปลา บอกว่าผลิตออกมาจากเนื้อดีบุก ผสม ทองแดงเนื้อดีบุกดำผสมทองแดง ก็ที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปถ้าหากใครได้ดูคลิปจะจำได้ใช่ไหมอ่ะขอบครบ จบที่เหรียญละ500 บาท โอเคเนาะ ใครที่มีนะฮะสำหรับ เหรียญ อัดดีบุกใช่ไหมที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปเนี่ย FC ฮะรูปภาพแบบเนี้ยนะรูปเหรียญแบบเนี้ยนะที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปคลิปที่แล้วเดี๋ยวคลิปนี้ต่อกันเลยนะ คลิปนี้ต่อกันเลยหลังจากเราประกาศรับซื้อเหรียญอัดเนื้อดีบุกกันไปแล้ว FC ฮะขอบครบป.ปลาประกาศรับซื้อจบที่เหรียญละ500 บาท ก็ประมาณนี้แหละ FC ฮะราคาเหรียญตามท้องตลาดเหรียญบ้านเราใครคิดว่าราคานี้ขายได้ก็แบ่งปันมาเนาะจะอยู่ในสภาพไหนราคาที่เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคากันสำหรับเหรียญอัดเนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่ 4 ปีพ.ศ. 2405 เดี๋ยวคลิปนี้ FC ฮะ เรามาดูเหรียญในปีพ.ศ. 2408 คือเหรียญรุ่นนี้ก็มีข้อมูลและตำนานอีกเหมือนกัน FC ฮะ นี่คือเป็นเหรียญตัวอย่างนะเอาง่ายๆเลยเป็นเหรียญตัวอย่าง เหรียญเสี้ยวทองแดงแบบหนา ตาพระมหามงกุฎด้านหลัง FC ฮะเหรียญนี้เขาไม่คมชัดนะ ด้านหลังพระแสงจักรช้างยืนพื้นอยู่กลางกงจักรประมาณนี้แหละเขาก็มีรูปแบบใกล้รูปแบบทั้งด้านหน้าด้านหลังนี่ใกล้เคียงกันกับเหรียญนี้เลย FC นะใกล้เคียงกัน จะแตกต่างกันตรงที่ขนาด แล้วก็ชนิดราคาของเหรียญ โอเคเนาะนี่คือเหรียญเสี้ยวฮะเหรียญเสี้ยวสมัยรัชกาลที่ 4เนี่ยผลิตออกมาเป็นเหรียญเสี้ยว เป็นเนื้อทองแดง แบบหนาแล้วก็ มีแบบบางด้วยวันนี้เรามีทั้งแบบหนาแบบบางให้ดูเลย FC ฮะอ่ะเป็นแบบหนาและแบบบางโอเคเนาะแต่เราจะพูดหลักๆเลยก็เป็น แบบหนาก่อนเพราะแบบหนาเนี่ยราคาก็จะแพงกว่าแบบบางตามข้อมูลโอเคเนาะเหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญเสี้ยว4 อันเป็นเฟืองโอเค FC ฮะด้านหลังก็จะไม่คมชัดเท่าไหร่ก็เป็นช้างยืนพื้นอยู่กลางกงจักรเหมือนกับเหรียญนี้แหละ FC คล้ายๆกันนี่เลยนะคล้ายๆกันเลยด้านหลังเนี่ยจะเหมือนเหรียญอัดดีบุกนั่นแหละ FC นะ เนี่ย เขาจะมีขนาดแตกต่างกันแล้วก็ชนิดราคาของเหรียญนะอย่างเงี้ยประมาณ 4 อันเป็นเฟืองอันเนี้ย8 1/8 ประมาณ8อันเป็นเฟืองโอเคนะฮะ ประมาณนี้เลยเอาด้านหน้าก็คล้ายกันนะปะปาใจดูเพราะเหรียญของปะปาเหรียญที่จะมาประกาศรับซื้อนั้นเขาลวดลายไม่คมชัดนะอ่ะปะปาวางไว้เลยเนาะดูตัวอย่างตรงนี้เอาใครไม่เข้าใจเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง FC เดี๋ยวดูตัวอย่างตรงนี้เอาอ่ะวางเหรียญตรงนี้ปุ๊บด้านหน้าด้านหลังนะฮะคล้ายกันกับเหรียญนี้เลยนะอันนี้สมมติว่าเป็นเหรียญทองแดง เสี้ยวอันนี้เป็นแบบหนา FC ฮะ ผลิตออกมาในปีพ.ศ. 2408 นะ แบบหนาปีพ.ศ. 2408 แล้วก็ยังมีแบบบางผลิตตามหลังมาในปีพ.ศ. 2409 ประมาณนี้แบบหนาราคาแพงกว่าแบบบางก็เดี๋ยวฟังราคากัน เหรียญเสี้ยวทองแดงแบบหนา <coughs> FC5 เป็นเหรียญกระสาบ ลักษณะกลม แบน เส้นผ่าศูนย์กลางก็ราวๆสักประมาณ 2.25 กรัมน้ำหนักก็ประมาณ 7 กรัมกว่า ความหนาของเหรียญก็ประมาณสัก 0.2 เซนติเมตรประมาณนี้ฮะวันที่ประกาศใช้ก็ประมาณวันที่ 13 เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2408 เลิกใช้เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2452 ก็ถือว่าประกาศใช้ออกใช้กันหลายปีเลยทีเดียวแต่ว่าปัจจุบันนี้หาพบเจอได้ยากถึงยากมากๆเลย FC ฮะ ใต้ปะปาบอกยากเนี่ย ยากกว่าเหรียญอัดดีบุกแล้วก็ หายากกว่า ถ้าเปรียบเทียบนะหายากกว่าเหรียญร.5 ตาแผ่นดินด้วยแบบไม่มีรสนะหรือแบบเนี่ย FC หายากกว่าเลยนะพูดถึงจริงๆแล้วเพราะตั้งแต่ปะปาทำรายการมา2 ปีกว่าเนี่ย ถึงจะประกาศรับซื้อหรือไม่ประกาศใช่ไหมก็ต้องมีนักสะสมส่งมากันบ้างแล้วมาคุยกันมาตกลงกันแต่ว่าสำหรับเหรียญทองแดงเหรียญเสี้ยว ทองแดงเสี้ยวแบบหนา FC ฮะยังไม่มีนักสะสมส่งมาเลยโอเคเนาะราคาประเมินของเหรียญนี้ก็จะอยู่กันที่ประมาณ ถ้าพูดจริงๆแล้ว FC ฮะ ราวหลัก 3,000 บาทกันเลยทีเดียวแต่นั่นเป็นเพียงราคาที่เขาประเมินไว้เนาะสำหรับซื้อขายจริงก็ FC ฮะหากสภาพสมบูรณ์จริงๆ ก็จะอยู่กันที่ปอปารับซื้อเหรียญละ 1,000 บาทขอแค่ลวดลายด้านหน้าและด้านหลังสมบูรณ์จริงๆปอปารับซื้อเหรียญละ 1,000 บาทปอปาก็ไม่เคยประกาศรับซื้อนะปอปาไปขยาย ราคาจากราคาประเมิน 3,000 บ้างอะไรบ้าง FC ประมาณนี้นะปอปามั่นใจว่าจะสูงกว่านี้ด้วยไหมนะหรือว่าจะอยู่ประมาณ 3,000 หรือว่าจะต่ำกว่า 3,000 แต่แน่นอนฮะถ้าเป็นเหรียญเสี้ยวทองแดงแบบบาง แบบหนา FC ฮะเอาแบบหนานี่เนาะตามพระมหามงกุฎด้านหลังพระแสงจักรนะ เหรียญสมัยรัชกาลที่ 4 ปีพศ 2408 FC จำไว้นะฮะถ้าหนาระดับเนี้ยต้องเป็นปีพศ 2408 เท่านั้น หลังจากนั้น FC อันนี้ประกาศรับซื้อสูงสุด 1,000 นะ เหรียญค่อนข้างสมบูรณ์ใช่ไหมให้ราคา 1,000 กันก่อนนะถ้าหากว่าสภาพแย่ลงเราก็รับซื้อแย่ลงอย่างนี้เนี่ยปอปาก็ซื้อมาราวๆเหรียญนึงก็ใน FC ฮะซื้อมาแรกๆเลยก็ประมาณเหรียญละ500อ่ะนะแต่ที่จริงก็ไม่น่าจะถึงสภาพเหรียญแต่ว่าปอปาต้องการเหรียญที่เข้ามาทำตัวอย่างบังเอิญมีนักสะสมเขาส่งติดมาก็ประมาณเหรียญละ500 600ประมาณนี้แหละโอเคเนาะหลังจากนั้นรับซื้อสูงสุด 1,000 กันก่อนสำหรับแบบหนาทีนี้เรามาดูแบบบางFC ฮะราคาที่ถูกจารึกบันทึกไว้ FC ฮะแบบบางนั้นจะมีราคา ต่ำราคาถูกกว่าแบบหนาโอเคเนาะสำหรับแบบหนานั้นก็ผลิตออกมาในปีพศ 2408 พอมาปี 2409 FC ฮะก็ได้มีการผลิตแบบบางมาอีกโอเคนะฮะ เสี้ยวทองแดง แบบบางนี่คือแบบบางและแบบหนามาทั้งคู่เลย FC ฮะคงไม่ต้องให้รายละเอียดอะไรกันมากนะถ้าให้ละยาวนักสะสมไม่ค่อยจะชอบดูสักเท่าไหร่พอดีปาปาก็จะกระชับ คลิปวิดีโอด้วยก็เอากันแค่ตรงนี้นะ นี่คือ เหรียญเสี้ยวทองแดงทั้งแบบหนาแล้วก็แบบบางปาปาประกาศรับซื้อทั้ง2แบบเลยใครที่มีฮะแบบหนาเนี่ยรับซื้อสูงสุด จะอยู่ที่เหรียญละ 1,000 บาท จะถูกหรือแพงก็ต้องรอกันไปก่อน FC ฮะขนาดราคาประเมิน ราคาซื้อขายประเมินจริงๆก็อยู่กันแค่ประมาณ 3,000 กว่าแต่ปาปาก็ ต้องรอดูกันไปก่อนเนาะเรารับซื้อเข้ากันก็แน่นอนฮะต้องเป็นเหรียญผ่านการใช้งานอยู่แล้วแต่ผ่านการใช้งานสวยสมบูรณ์จัดๆเนี่ยแบบหนาเนี่ยปาปารับซื้อให้ราคาสูงเอากันตรง 1,000 บาทก่อนหลังจากนั้นราคาก็ขยับลงใครคิดว่า 1,000 บาทขายได้นะก็ลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาสูงสุดฮะคิดว่าราคาสูงสุด 1,000 บาทขายได้ก็ลองส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันสำหรับเหรียญ เสี้ยวทองแดงหรือว่าทองแดง เสี้ยวแบบหนาโอเคเนาะสำหรับแบบบาง FC ฮะแบบบางนี่ก็ราคาก็ต่ำกว่ากันเป็นครึ่งอยู่ละ แบบบางเนี่ยถ้าสมบูรณ์ทั้งด้านหน้าด้านหลังสุดๆ FC ฮะก็จะรับซื้อกันได้อยู่ที่ประมาณ สูงสุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณเหรียญละ 500-600 อะนะปาปาต้องดูความนิยมในวงการนักสะสมอีกครั้งหนึ่งอันนี้ปาปา ทำราคาเนี่ย ต่ำลงกว่าราคาประเมินอยู่แล้วนะต่ำลงกว่าราคาที่พี่น้องชาวเว็บไซต์เขาทำไว้อยู่แล้วนึกออกไหมฮะฉะนั้นอ่ะ เสี้ยวทองแดงแบบหนาปะปารับซื้อสูงสุดเหรียญละพันเสี้ยวทองแดงแบบบาง FC ฮะ ปะปารับซื้อสูงสุดเหรียญละ500หลังจากนั้นราคาก็จะเป็นไปตามสภาพผิวของเหรียญหรือใครที่มีสวยจัดๆแรกๆเนี่ยนะสวยจัดๆจริงๆลองดูปะปาอาจจะนำเข้ามานะเหรียญ2เหรียญแรกเนี่ยปะปาอาจจะให้ราคาเกินหลักพันสำหรับหนาปะปาอาจจะเกินราคา เกิน500แบบบางแต่ต้องสวยจัดๆนะก็ลองส่งรูปมาดูปะปาอาจจะราคาเกินไปก่อนระยะเหรียญ2เหรียญแรกเพื่อนำเหรียญเข้ามาเป็นเยี่ยงอย่างเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างไม่ใช่เยี่ยงอย่างเนาะเป็นตัวอย่างโอเคนะ FC ฮะอ่ะวันนี้กับคลิปที่ผ่านมาจนถึงคลิปนี้2คลิป ต่อกันมานี่ก็ประกาศรับซื้อเหรียญสมัยรัชกาลที่4กันเลยก็ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2405 นะเหรียญรุ่นนี้ผลิตมา2ครั้งใช่ไหมก็อีกรุ่น2ก็เป็นปีพ.ศ. 2407 หลังจากนั้นปีพ.ศ. 2408 ก็มาผลิตเหรียญเสี้ยวทองแดงแบบหนาพอมาปีพ.ศ. 2409 ก็มาผลิตเหรียญเสี้ยวทองแดงแบบบางใครที่มีปะปารับซื้อสูงสุดเหรียญละ 1,000 บาทโอเคเนาะ ช่องทางการติดต่อปะปาวางไว้ใต้คลิปวิดีโอและ FC ฮะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนส่งรูปเหรียญเข้ามาตรวจสอบประเมินราคากันเนาะ FC ฮะที่จริงเหรียญ สำหรับเหรียญเสี้ยวเนี่ยมีทั้งทองเหลืองแล้วก็ทองแดง แบบหนาและแบบบางชนิดว่าโอ้โห FC ฮะน่าศึกษามากไปกว่านั้นน่าเก็บสะสม เดี๋ยวคลิปต่อๆไป FC ฮะปอปาก็คงจะพา FC มาอยู่ที่เหรียญของรัชกาลที่4ต่อเลยไหมก็ต้องดูก่อนเนาะ ก็ต่อไปก็จะเป็นน่าจะเป็นเหรียญขนาดอันนี้เป็นขนาดซีกเลย FC เนี่ยซีกนะฮะซีกทองแดง มีทั้งที่จริงแล้วมีทั้งแบบหนาและแบบบาง มีทั้งแบบหนาและแบบบางแต่รู้สึกว่าปาจะมีแต่แบบบางมั้งใช่ไหม มีทั้งแบบหนาและแบบบางโอ้โห FC ไม่ต้องเป็นห่วงฮะตามข้อมูลนี่วุ่นกันเลยเยอะแยะมากมายเลยน่าศึกษาน่าสะสมกันเลยทีเดียวเนี่ย FC ยังไม่ครบนะฮะที่จริงเนี่ย ทั้งเหรียญเสี้ยวเหรียญซีกคามือปอปาขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยแล้วก็เหรียญเสี้ยวใช่ไหมฮะมีทั้งทองเหลืองและทองแดงมีทั้งแบบหนาและแบบบางเดี๋ยวคอยติดตามกันใครที่มีเหรียญที่ปาปาโชว์อยู่เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญอัดดีบุกใช่ไหมแล้วก็เหรียญเสี้ยวทองเหลือง เหรียญเสี้ยวทองแดงด้วยอะไรประมาณนี้นะก็ส่งมาแล้วก็จะเป็นเหรียญซีกทองเหลืองทองแดง FC ฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยทางด้านราคากันโอเคเนาะก็ศึกษาสะสมเหรียญกระสาบไปด้วยกันเดี๋ยวคลิปหน้าติดตามเหรียญ FC ฮะนะเหรียญขนาดเสี้ยว เหรียญขนาดซีกนะเสี้ยวดูละทำรายการแล้วเนี่ยทำคาอยู่เนาะเป็นของเหรียญ <laughs> เสี้ยว FC ฮะนะเหรียญซีกจะมีขนาดใหญ่กว่าแต่ปาเลือกจะทำทีหลังเพราะว่าอยากให้ FC ได้ดูได้รู้ก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นซีกหรือเสี้ยวฮะมีทั้งแบบหนาและแบบบางพอดีปามีเหรียญตัวอย่างทั้งหนาและบางของเหรียญเสี้ยวทองแดงปาก็เอามาทำรายการก่อนโอเคเนาะใครมีสามารถติดต่อช่องของปาได้ฮะหากเหรียญใช่ตกลงกันได้เรารับซื้อจริงอยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รับซื้อนะฮะ FC ก็ย้ำเสมอว่าเหรียญถึงจะเป็นเหรียญโบราณหากเก่าเกินไปนักสะสมไม่นิยมเล่นหาเขาไม่สู้ราคาช่องของปาก็อาจจะรับราคาที่ค่อนข้างต่ำหรือถ้าหากชำรุดทรุดโทรมากๆอาจซื้อขายกันไม่ได้เลยทีเดียวเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ